あのขนมจีนน้ำเงี้ยวอาหารเหนือ
น้ำเงี้ยว
อืม
พูดได้ไหมน้ำเงี้ยว
น้ำเงี้ยว
น้ำเงี้ยว
น้ำเงี้ยว เดทกับผู้ชายได้ใช่ไหม
เดทกับผู้ชาย กินเก่งไหมคะ
หนึ่งสองสาม
เอ๊ะ
อะไร
เอ๊ะ
ใช่ใช่ถ้าไม่มือ แต่งงานกับผู้ชายคนใดก็แม่ดีใจมากใช่ไหม แม่เป็นคนดีใจมาก
ใช่ไหมใช่ไหม
สวัสดีค่ะ Mimu นะคะไม่ใช่มิมิ
ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ไหนกันคะ
วันนี้จะไปร้านอาหารญี่ปุ่นนะคะ
อือฮึ
เพราะว่าผู้อ่านคนญี่ปุ่นแนะนำแนะนำอาหารญี่ปุ่นอร่อยอร่อยแล้วก็ดัง
อืม จริงเหรอ
ค่ะ
อืม
ก็เลยอยากไป
โอเค ปกติชอบกินอาหารไทยไหม
ใช่ปกติ
กินอาหารไทยบ่อยไหม
กินบ่อย
ชอบกินอะไร
ชอบ
Mimu ชอบกินอะไรคะ
ชอบ ข้อหมูย่า
ข้าวหมูย่าง
งส้มตำปูปลาร้า
ชิงจริงเหรอ
<laughs> ใช่
กินได้เหรอปลาร้า
อืมกินได้ถ้าไม่ใส่ก็ไม่ค่อยอร่อยนะ
ใช่ไหม คนไทยชอบกินมาก
อืม
ต้องต้องเผ็ดเผ็ดแล้วก็มีปลาร้าด้วย
ไม่ว่าเผ็ดน้อยแต่ว่าใส่ปลาร้าด้วยอืม
ใช่ใช่จังกินเผ็ดไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าอยากกินมากอืมต้องแซ่บใช่ไหม
เออ ใช่แล้วก็เดือนที่แล้วไปเชียงใหม่มา
อืม
แล้วก็กินอะไรนะ กิน
กิน
อาหารเหนือ
กินอาหารเหนือ
ด้วย ชอบอาหารเหนือ
อืม อาหารเหนือ
อร่อย
อร่อยชอบกินอะไรอาหารเหนือ
อืม อะไรนะ เอ่อ อะไรนะ อะไรนะชื่ออะไรนะ เอ่อ อะไรนะ
<laughs>
<laughs> ชื่อจำไม่ได้เออ
จำไม่ได้ใช่ไหม โอเคใช่ไหม
อาหารเหนือ
พูด
あのขนมจีนน้ำเงี้ยวอาหารเหนือดีกว่าอืม
น้ำเงี้ยว พูดได้ไหมน้ำเงี้ยว
น้ำเงี้ยว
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 <laughs>
อร่อยแล้วก็
อร่อยใช่ไหม
ไข่เจียว
ไข่เจียว
อืม
ไข่เจียวว่าทั่วไปอ่ะอืม
อ่ะ เมโมอะไรนะ
พูดภาษาเหนือได้ไหม
ได้
เออ
อันสวาเตเตเจ้า
อังสวัสดี
อันอันสวันเตเตเจ้า เสา เขาเจ้าชื่อมิมู ชาวญี่ปุ่
ชาวญี่ปุ่น
น ชาวญี่ปุ่นชาวญี่ปุ่น
อืม อืม ชาวญี่ปุ่น
นะคะ <laughs> ดีไหมโอเคถูกไหม
นะ ดูค่ะชาวญี่ปุ่น
อืม ก็เวลาถึงร้านแล้วจะถ่ายไหมนะคะ
อืมโอเคเดี๋ยวจะถ่ายเมนูให้ดู
ค่ะ
ใช่ไหม Bye see you later
行ってきます
いただきます
ถึงแล้วค่ะที่นี่ ร้านชื่อ Sasaya นะคะ โอ้โห สุดยอด
ไม้
すごい
ประตูใหญ่มาก
อืม นี่อะไร
อันนี้มีดอกไม้ฟอสซิลด้วยนะคะ
นี่ ดอกไม้
ฟอสซิล
โฟซิล
อืม อืมประดับตกแต่งอยู่หน้าร้านนะคะ
นี่ ดอกไม้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สุดยอด
อืม
นี่ อันนี้ อะไรนะรถรถม้า
รถม้า
เก่า
รถม้าเก่า
คนอินโด สุดยอดมากเลย
อืม ใหญ่มาก
ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นแบบนี้
ครั้งแรก
อืม ร้านนี้ ทุกอย่างทุกที่แบบนี้
เป็นผนังดิน
ดิน ดิน
ผนังดิน
ผนังดินอะไรมี
เนี่ย อืม
ข้างบนด้วย
อืม มีชั้นสอง
ชั้นสอง
อืม
ว้าว ทุกอย่างแบบนี้
อืม
สุดยอด ตรงนี้ด้วยห้อง private
Private room เหรอโอเค
โอ้ เดทกับผู้ชายได้ใช่ไหม
เดทกับผู้ชาย มีสามชั้น
มีห้องยาหรือเปล่า โอ้โห สุดยอดดู
ไหนอะ อืม ห้องใหญ่เหรอ
อืม อื
อืม
ม โอ้ アジのなめろうがある。
กลางวัน
อันนี้มี signature ใช่ไหมอื
มี signature
ม โอ้โหเมนูเยอะมากเลย
มีมีมูเป็นยังไงบ้างช่วงนี้ สบายดี
สบายดีมากค่ะ
อืม
สบายดีมา
สบายดีมาก
ก
ความรักล่ะ
ความรัก
อืม
เออ
ความรัก
ความรักอะไรไม่มี
<laughs> ความรักไม่มี ปกติไม่มีแฟนใช่ไหม
ไม่มีค่ะ
จริงเหรอ
ไม่มีนานมากทำยังไงดีนะ
กี่ปีแล้วไม่มี
ประมาณห้าหกปีค่ะ
โอ้นานมาก
อืม
ไม่ชอบมีแฟน หรือว่าอยากมีแฟน
อยากมีแฟน ไม่ไม่ค่อยมีโอกาสเจอผู้ชาย
อืม
อืม
ทำไมเนาะ
ผู้ชายอยู่ไหน
ผู้ชายอยู่ที่ไหน มาสักทีมาสักที
ผู้ชายอยู่ไหนผู้ชายอยู่ไหน
ผู้ชายมาสักทีค่ะ อ่าผู้ชายญี่ปุ่นใจดีไหม
ผู้อีผู้ชายญี่ปุ่นใจดี
แล้วผู้ชายคนไทยอ่ะเคยเจอไหม
ก็ใจดีนะ
ก็ใจดีใช่ไหม
อืมแต่ว่า อืมอะไรนะทางการ
ทำงาน
ทางการ
เท่ากันอ่ะ
ทางการ ทางการ ทางการไม่เหมือนกัน
ต่างกันโอเคต่างกันผู้ชายผู้ชายญี่ปุ่นกับผู้ชายคนไทยต่างกันโอเค
ทางการ ทางอืม อืมใช่ใช่ พุดามาเร็วพุดาสด
ปลาสดปลาซาซิมิอยู่
พุดาสด พุดาซาชิมิมาเร็วนะคะ
อืมแล้ว
เจ็ด อัน
เจ็ดปลานะเจ็ดชนิด
มี เจ็ดปลา
ปลาเจ็ดชนิด
แค่นี้
โอเค
อันนี้คิมูหรือเปล่า
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด โอ้น่ากินจังมาเลย
โอ้ กินหมดไหม
ชอบไหมว่าชอบอาหารญี่ปุ่นชอบที่สุดซาชิมิอืม
ซาชิมิใช่ไหม อืม
ซาชิมิชอบที่สุ
ชอบที่สุด
ด ลองกิน
ลองกินลองกินลองกิน
อ่ะอันนี้ก่อนคัมปาชิ
คำไม่ใช่ อืมไปนะ โอเค ว้า
อื
ว
ม
สดไหมปลาสดมากใช่ไหม
โอ้ยชิอร่อยมาก
โออิชิ อร่อยมาก
อืม มีความสุข
มีความสุข <laughs> ผู้หญิงชอบของกิน
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ดีใจมาก
อือฮึ
เวลาอะไรนะ อยู่ที่ เมืองไทย
เมืองไทย
แต่ว่ากิน
อืม ได้กินอาหารญี่ปุ่นอื
กินได้อร่อยใช่อร่อยอร่อย
ม
ตอนแรกกูมีโมมาที่เก้าปีก่อน
อือฮึ
ไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมีอาหารญี่ปุ่นเยอะๆใช่ไหม
ญี่ปุ่นอืม
อู้ คืออะไร
อืมกิโมะหรือเปล่า
คิมุคืออะไรคะ
อืม ข้างใน
ข้างในไส้เหรอ อืม
ซูซูกิ มีรถซูซูกิใช่ไหม
ซูซูกิซูซูกิฮะ
<laughs> จำง่าย
มีรสจำง่ายๆนะ โอเค
พุดาซูซูกิ
ซูชิงับ อืมอร่อย
อืม
happy happy <laughs> มีมูชอบอันไหนที่สุดนะ
แล้ว นี่
อ่ะสีแดง
อืม
ชอบอันนี้สีแดงนะคะ
แต่ว่าไม่เคย
ไม่เคยเห็นอันนี้ใช่ไหม
แบบนี้อืม ไม่ปกตินะ
อืมไม่ค่อยก็เพราะว่าเอ่อที่ร้านมาจากธรรมชาติแล้วก็จากร้านอื่นไม่ค่อยมีขายใช่ที่ร้านที่นี่มีนะคะที่ร้านอันนี้ชื่อร้านอะไรนะคะ
ร้าน เออใช่ ซาซายะ
ซาซายะซาซายะ
อืม อันนี้ก็ชอบ
อือฮึ
อ่า
อันนี้ปลา
มาอาจิ ชุกุริ
อืม
แล้วก็มี เมนูพิเศษด้วยนะอืม
เมนูพิเศษ
เมนูพิเศษวันนี้นะคะ
ว้าว
ซูโช มา
อืม
กสดมากเลยแล้วก็มีอะไรนะ มีโอสすめแนะนำเมนูโอすすめ
เมนูเมนูแนะนำ special นะ
เยอะๆนะคะ
เมนูพิเศษนะเยอะๆนะ
โอ้โห
อันนี้อะไรนะคอหมูย่างเหรอเหมือนคอหมูย่าง
ทนตลอด กินกับวาซาบิหรือเปล่า
<laughs> กินกับวาซาบิเหรอ
มีอะไรด้วยชอบหมู
อืม งับชอบกินมาก
อืม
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 เออแข็งแข็ง
อืม
<laughs> คืออะไร มันคืออะไร
อะไรเนี่ย
อาราเละ
นี่นะ
เอาแบบ คนก็น่ากิน
อันนี้ กินกับข้าวก็โอเค
อ๋อ
กินกับ
ราดข้าวใช่ไหมราดข้าวก็ได้
กินกับปลาก็โอเค
แกล้มเหล้าก็ได้อ๋อกินแกล้มเหล้าแกล้มเบียร์
รสชาติอร่อยมาก
จริงเหรอ
อยากแต่งงานอายุเท่าไหร่
ผู้หญิงคนไทยตอนนี้ไม่ไม่อยากแต่งงาน
จริงเหรอ
<laughs> คิดว่านะแต่ว่าอืมคิดว่า อ๋อเป็นเพราะเศรษฐกิจด้วยคนไทยก็เลยไม่ไม่อยากแต่งงานไม่อยากมีลูกน้อยมากอะคนไทยแต่งงานอายุเยอะมากค่ะ
อ๋อเหรอ
อืมคนญี่ปุ่นเหรอคะ
ของญี่ปุ่นเมื่อก่อนแล้วมาก
อืมแต่งงานเร็วๆใช่ไหมอืม
แต่งงานแล้วประมาณอายุยี่สิบ
อืม
ยี่สิบสองยี่สิบสาม
อ่ะฮะ
อืมแต่ว่าตอนนี้ จะไม่ไม่
ช้าๆเหมือนกันใช่ไหมคิดว่าเหมือนกันนะทั่วโลกเหมือนกันนะ
อืม อืม ใช่
แต่งงานช้าลงอืม
แต่เมื่อก่อนอายุสามสิบเจ็ดแล้วก็ยังไม่
อืมอยากแต่งงานไหม มีมูจะแต่งงานไหมคะ
<laughs> แต่ จิวหนูกู
เจอเนื้อคู่ใช่ไหมเนื้อคู่อยู่ที่ไหน
<laughs> ยังคืออยู่ไหน
<laughs> ตามหาหน่อยเนื้อคู่อยู่ที่ไหน
เออ
อืม อันนี้คืออะไรนะคะ
อีกาโน่
อีกาโน่
つみれอะไรนะอีกาโน่つみれ
อีกาโน่ซึมเระ
กินยังไงนะ
กินเลยจับมือกินเลย
จริงเหรอ
งับ อืมงับ
อ่ะ
อืม
อื
อร่อยไหมอืมขอดูข้างในค่ะ
ม
โอ้ อันนี้คือ
ปลาหมึก
ปลาหมึก ข้างใน
อืม
อืม
อร่อย
อร่อย งับงับ
ตัว
มันกรุบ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 ใช่ไหมกรุบกรุบ
อืม อืม กรุบกรุบกรุบ
อืมอร่อย
แล้วก็ ซีโซ
ชิโซะผัก
อืมก็ เกิด accent นะ
อืม
ไม่แข็งเบามากอืม
ไม่แข็งไม่แข็งนุ่มๆกรุบกรุบ
นุ่มๆอืม
อืม
อร่อย
อร่อยนะ
อืม
อืม
น่าจะผู้ผู้หญิงชอบดู
ผู้หญิงชอบค่ะผู้หญิงชอบเมนูนี้
อืม มัมน้อย
มันน้อย
นี่อะไร
อืม ต่อไปเมนูนี้เหมือนพิซซ่าน้อยเลย
<laughs> น่ารักใช่ไหม
ใช่ไหม น่ารักมาก
อันนี้ซากุระเอบิโตชิบะ漬けの鉄板焼き
เทปันยากิ
เข้าใจไหม
เหมือน นุ่มในจิ้มจิ้มอะไร
ชิม
ใช้จิ้ม จิ้ม
ชิมซอส
จิ้มจิ้มซอสอืม เป็นกุ้งใช่ไหมข้างในเป็นกุ้ง เดี๋ยวนะ
อืมกุ้ง
เป็นข้างในเป็นกุ้งนะคะอร่อยไหม
อืมอืม
อร่อยใช่ไหม
なんか
อืม
サクサクってする。ข้างนอก
ข้างนอกกรอบๆนุ่ม
ข้างใน นุ่มๆแล้วก็ชิบะ
นุ่มอืม ดอกชิบะ
อืม
อืม
อร่อย
อร่อย มีหอยด้วยไหม
เฮ้ย
อืมข้างในมีอะไรบ้างเป็นกุ้งเหรอ ข้างใน
กุ้ง
กุ้ง
กุ้งกับปู ชิบะ
มันเข้ากันดีมากใช่ไหม
อืมเข้ากันดีมาก
อืม อืม
なんかすごく上品な味。
อืม <laughs>
ชอบอิซากายะไหม
อิซากายะกินบางครั้งนะคะก็ชอบกินไปเป็นบางครั้ง
อืม แต่ไม่เคยมาที่นี่ใช่ไหม
ที่นี่ไม่เคยมาแล้วก็ที่สาขาทองหล่อก็ไม่เคยไปนะ
อืม
อืม เดี๋ยวต้องไปลอง
ตอนนี้ ดังมากนะ
ตอนนี้ดังมากเนาะ
อืม
อืม
ไปข้างนอกแล้วก็คุยกับ พี่ เจอวันแรก
อืมฮึ
อืม
อ๋อ
ก็ เขาบอกว่าโอ้ซาซายาเทมมาทุกวัน
อืมเต็มบุ๊กิ้งเต็มบ่อยๆใช่ไหมอื
ใช่ ไกลๆนัวมาแล้ว
ม ฉ่ำๆดีมากก่อน
เสียงดีมากเลย
เสียงเสียงดีมากเสียงน่ากินมาก
หิว
กินเก่งไหมคะ เก่งนะคะ นี่
มิมุใส่ยูซุโคโชนะคะ
โอเคค่ะตรงนี้ อืม อืมยูสเขาเรียกอะไรนะ
ยูซุโคโช
ยูสุ อืม
นุ่มมาก
อืม เนื้อนุ่มใช่ไหมเหมือน โออิชิ
อร่อยมาก
อร่อยมาก มันเป็นยัง
ไม่แข็ง
ไม่แข็งใช่ไหมอืม
หายเร็วๆปวดด่วน
ละลายในปาก
แรงๆอืม
ละลายในปากอืมละลายกินปุ๊บละลายในปากเลยละมุนมากอืมอร่อยมากคนรักเนื้อนะคะคนชอบเนื้อ
อืม อร่อย อืม ทุกคนชอบแน่ๆอืม
ทุกคนชอบอะค่ะ สายเนื้อนะคะ
อันนี้ พูดอะไรคะ
ปลาเก๋าอบเกลือฮาตะชิโอคามะยากิ
อ่ะฮาตะชิโอยากิ นะคะ
อืม โอเค
ได้ไหมโอ้
อืม
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นนะวะ
หนึ่งสองสาม
อี
อะไร
เอ๊ะ ไม่ใช่
โอ้ดูหน่อย ดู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 กลัว
อืม อืมอืม
อ่ะ
แรงๆเลยค่ะแรงๆเลยอึ๊บ
กลัว
อืม <laughs> มีแรง <laughs> สู้สู้ สู้สู้
กลัว
ๆอืม ทุกอันเกลือเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม
ทำไมมีกลัวกลัวจะอร่อยใช่ไหม
ค่ะ
ทำไม
อบเกลือเหรอคะ
อบเกลือ
อ๋ออบเกลือ
อ่า
ใช้เวลาทำในในใช้เวลาในการทำสี่สิบนาที
โอ
อ๋อสี่สิบนาทีรอนานมากแล้วก็ไม่นานนะแต่ว่ารอนาน
้ โอเคไหม
อืม
ช่วยหน่อย
ช่วยหน่อย โอเคปึ๊บว้าว
โอ้
อ๋อโอเค professional นะคะ professional
เก่งมาก
อ่า
เก่งมาก
<laughs> professional อืม
แล้วก็
ว้าว
ยิงยังไงนะ
ก็กินได้เลยเหรอ
ยังค่ะ
กลัว
เกลือ
กลัว
เกลือ
กลัว อร่อยไหม
<laughs> มีโมกินโน
ไม่
ยังไม่เห็นปลานะคะที่ไหนปลา
มีคมบูใช่ไหม
โอ้
อ่า
ใช่ห่อ
มีคมบูหอย หอยคมบูไม่ใช่หอย
ห่อห่อ
โฮ
ห่อ
โฮ
อ๋อมีห่ออีกทีเหรอ
ห่อคอมบุค่ะ
คอมบุ
คมบู
สนุกมาก
โอ้
ว้าว อืม นี่ค่ะโอ้ หูเจอแล้ว
เจอแล้วปลาแต่ยังไม่อันนี้ปลาใช่ไหม
อืม
คอมบุค่ะอันนี้
คมเบอ
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหมคะ
คมเบออะไรนะซา
สาหร่าย
ซาล
อ๋อ
สาหร่ายคอมบุ
า
สาหร่าย
ไฮ
อืม ให้
ความสะอาดเหรอ
โอ้ ทำความสะอาด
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 <laughs>
ทำความสะอาด
อืม อืม โอ
โอ้โห้ ย
โอเค
น่ากินจัง
<laughs> กินหมดไหม
กิน
มีบัวกินหมดไหม
กินอะไร
กินทั้งหมด
กินได้หมดสู้ๆกิน
<laughs> กิน
น่ากินมากเลย
อืมโอ
ขอบ้คุณค่ะ
โอเค ร้อนร้อน ร้อนร้อนๆเลย
กินนะคะ
อืม
โอ้
อันนี้คือปลาฮาตะนะคะอบด้วยเกลือ อืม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 เป็นนะ
โอ้โห
อืม น่ากินมากเนื้อขาวมาก อบด้วยเกลือ
อืม อืม
อืมอร่อยใช่ไหม อืม
อร่อย
อบด้วยเกลือสักสี่สิบนาที เค็มไหมปกติ
อืม ไม่ไม่ค่อยเค็มมาก
ไม่แข็ง
ไม่
ไม่เค็ม
อะไรนะ ไม่เค็ม
ไม่เค็มเนาะมีเกลือแต่ว่าไม่ได้เค็มนะอืม
อืม อืม
อืม
อร่อยแล้วก็ ฟัวฟัวนั่นถึงเบาเบานุ่มนุ่ม
โอ้นุ่ม
อร่อยมาก
ๆอืม
すごいふわふわで美味しい。なんかあの
อืม ほんと美味しい。ว้าว
塩に囲まれてたけどそんなしょっぱくなくて、でもご飯とお酒ともめっちゃ合うと思う。
อืม
日本酒が良さそう。でもชอบปลา
ชอบกินปลาใช่ไหมคะ
ชอบ ชอบปลากว่าเนื้อ
อ๋อชอบปลากว่าเนื้อ
อืม
ฉลาดฉลาดใช่ไหม
จริงเหรอ
กินปลาเยอะคนไทยบอกว่ากินปลาเยอะๆจะได้ฉลาด
จริงเหรอ
<laughs> จริงคนไทยคิดแบบนี้ แต่ว่าคนญี่ปุ่นชอบกินปลาใช่ไหมนี่
อืม
ปลาเยอะๆ <laughs> คิดว่าฉลาดมากเลยคนไทย
จริงเหรอต้องกินปลาเยอะๆ
คนไทยถือแบบนั้นไม่แน่ใจ <laughs> คนไทยคิดแบบนั้น <laughs> คนญี่ปุ่นไม่ได้คิดแบบนั้นใช่ไหม
อืม
ไม่เกี่ยวใช่ไหม
แต่ไม่ใช่แบบนี้
เออก็มีปลาที่เป็นชนิด
ไม่ใช่ ไม่ใช่ปลานี้แต่ว่า
มีปลาที่ว่า
ถ้ากินกับ จาก หัว
จากหัว
ก็ทำให้หัวดีๆคิดดี
อ๋อความคิดดีฉลาด
ฉลาดแต่ถ้า ยิงจาก
หาง
ขานี้
หาง
ขาง
หาง
หัน
อือฮึ
ก็จะอะไรนะทำให้วิ่งเร็วๆ
จริงเหรอ
ใช่
คนญี่ปุ่นถือแบบนี้ใช่ไหม
ใช่เพราะว่าอีกสองใกล้ๆจะแต่งงานแล้วอืมแล้วก็เพื่อนบอกมิมูว่าที่เมืองไทยผู้ใจ
อือฮึอือฮึ ผู้ชาย
ต้องให้เงินให้แม่ของผู้หญิง
ผู้หญิง
ใช่ไหม
ที่ญี่ปุ่นอ๋อที่ไทยใช่ไหมคะ
ใช่
ที่ไทยใช่ค่ะต้องผู้ชายต้องมีค่าสินสอด
อืม
มีค่าสินสอดให้ผู้หญิงใช่แล้วก็มีของนิดหน่อยมีทองมีเงินใช่
ทุกคน
ทุกคนทุกคนเป็นวัฒนธรรม
จริงเหรอ เอ๊ะ
ใช่เป็นวัฒนธรรมแล้วก็ประเพณีของคนไทยใช่ค่ะคนญี่ปุ่นไม่มีนะ
อืม ไม่ไม่แบบนี้ก็เลยแบบว่า
คนญี่ปุ่นไม่มี คนญี่ปุ่นเป็นยังไงคะ
ถ้าแต่งงานก็
อือฮึ
แต่งงานไม่ไม่
แต่งงานก็แต่งงานมีมีอะไรให้กันไหมมีฝ่ายชายให้อะไรผู้หญิงไหมคะ
อ่าเมื่อก่อน
เมื่อก่อน
เก่าๆก็
อ่ะเมื่อก่อน
เวลาแต่งงานใช่ไหมผู้หญิงไปไปผู้ชายใช่ไหมอืมก็เอาไปครูเจ็ดหรือเปล่าอันนี้นั่นอันนี้
ไปบ้านผู้ชาย เครื่องใช้ไฟฟ้า
อืมต้มโอต้มต้มอะไรนะไปด้วยเอาไป
ไปด้วยเอาไปด้วยอืม
อืมแต่ว่าตอนนี้ไม่ค่อยมีแบบนี้แล้วอืม
ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมก็เหมือนกันเท่ากันเท่าเทียมกันใช่ไหม
อืมใช่ใช่ใช่
อืม
ก็เลยถูกใจก็
มีมูจะแต่งงานกับผู้ชายคนไทยไหม
ถ้า ใช่ใช่ถ้ามีมือแต่งงานกับผู้ชายคนใดก็แม่ดีใจมากใช่ไหม <laughs> แม่แม่มันดีใจมากใช่ไหมอืมต้องบอกแม่นะ
ใช่ไหมใช่ไหม <laughs> ต้องบอกแม่นะแม่เดี๋ยว
แล้วก็แม่บอกว่าต้องแต่งงานกับผู้ผู้ชายคนใด
<laughs> วันนี้อาหารเป็นยังไงบ้างคะวันนี้
อร่อยทุกอย่าง
อร่อยทุกอย่างเลยวันนี้มี
มีความสุขมากเลย
มีความสุขมากเลย
แล้วก็
อือฮึ
จากวันนี้กินกับคุณเจจัง
อือฮึวันนี้มากินกับเชอชางนะมีมุกกินกับเชอชาง
กินหมดนะคะ
กิน <laughs> กินได้ทั้งหมด
กินหมด
<laughs>
นะคะอืม
เอ๊ะอืม
ทุกคนก็อะไรนะมาลองกินดู
อืมถ้าใครยังไม่เคยทานนะคะแวะมาทานดูนะมีสองสาขา
อืม อร่อยมาก
มีที่ไหนบ้างนะมีสาขาไหนบ้างนะ
มีที่นี่มีที่สีลมใช่ไหม
มีที่มีที่สีลม
อืมแล้วก็มีคือสุขุมวิทสามสิบเก้า
แล้วก็ที่สุขุมวิทสามสิบเก้า
ใกล้ๆทองหล่อ
ใกล้ๆทองหล่อเนาะอร่อยมากไปแล้ววันนี้ไปแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ
อืม ค่ะ
บ๊ายบา ย